สวัสดีครับมาพบกับหนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่เทิงสะพานครับ ย้อนแสงป่ะพี่น้อง นี่ครับสะพานออกกำลังกาย นี่ครับบางคนออกกำลังกายคนยังไม่เศร้ามาโอ้วิว วิวเทิงสะพานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางด่วน นี่ครับคนเขากำลังออกกำลังกายมา แล้วก็มา ปั่นจักรยานเล่นพี่น้อง อ่านี่ครับ สะพาน ไม้เหล็ก วิวสวยครับ แต่ว่าหมุนมาทางนี้ก็อยากมืดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นภาพย้อนแสงนะ คลองน้ำ พากันมา ปั่นจักรยานเล่นพี่น้อง โอ้ปลา ปลาไม่ตัวใหญ่เลย เออภาพ วิวแบบ อากาศดีครับ คนเพิ่นก็พาลูกพาหลานมาเล่นมาออกกำลังกายเนี่ย นี่ครับคนกำลัง แล่นมาหลาย ออกกำลังกาย นี่ก็มาคือกันนี่ครับนี่ รถมากกันเลย ปั่นจักรยานเหรอครับมา คนละคันนี่ ปั่นจักรยานมาเนาะพี่น้อง เราก็ไปต่ออีก ไปเดิน เดินไปเรื่อยๆครับโอ้สะพานนี่งามเลยนี่ ขั้นตอนกลางคืนมีไฟประดับบ่นี่บ่มี ถ้ามีไฟประดับนี่สวยครับนี่พากันจูงจักรยานมาเพิ่นเล่น เนี่ยคลองน้ำ วิวของพุ่นกับหมู่หมู่บ้านเนาะพี่น้อง สัตว์แจ๋ว ไปเข้าสวนไปแล้วครับข้างใน เป็นสวน ก็ดี สั่นไหวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา นี่ครับ ป่าหลายหลายเด้อพี่น้องนี่ ครับน้องป่า ป่าไม่ตัวใหญ่ คนเขาก็มาหาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาห้ามอะ คนเขาก็ คือว่าละห้ามกันยากเนาะ คนนี้ครับผู้เที่ยวป่าคนละ มาหาใส่เบ็ดใส่หยัง ปลาก็หลาย คนไปแล้วคนนึง ไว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 ไปก่อนแล้ว นี่ครับ บรรยากาศส่องขึ้นมาโอ้ เห็นตึกเห็นยังครับ